เอาละฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาสอนเล่นท่าในเกม FIFA ONLINE 3 กันนะครับผม ก็ วันนี้จะเป็น skill โยกไวนะฮะ skill โยกไวที่ผมใช้ในการ stream บ่อยๆนะฮะ ถ้าส่วนใหญ่คนดู stream ผมก็จะรู้ว่าเป็น skill ที่ผมใช้บ่อยมากในเกม FIFA ONLINE 3 นะครับผม แล้วก็น้องใน stream ก็อยากจะให้ทำคลิปมาก็จัดมาจัดไป คลิปสอนโยกไวนะฮะวิธีการกดก็ไม่ยากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะฮะ นี่นะครับผม อย่างนี้ เรียกว่าโยกไวนะครับผม ทำไมถึงเรียกว่าโยกไว ทำไมคนอื่นทำไมคนนี้ก็เรียกโยกไวนั่นก็เรียกโยกไวทำไมเรียกว่าโยกไว เพราะว่า engine ก่อนน่ะมันโยกอย่างนี้นะครับผม engine ก่อนมันโยกอย่างนี้มันช้าใช่ปะล่ะมันช้ามันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบเขาก็เลยเรียกกันว่าโยกไวแทนเพราะว่ามันโยกไวกว่า engine ก่อน วิธีการกด นะฮะแล้วก็คน หลายๆคนคงน่าจะโยกกันเป็นแล้วอ่ะไม่น่าจะยากนะ น่าจะเคยโยกกันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบนเตียงริมทุยไม่ใช่โอเคน่าจะเคยโยกใน engine ก่อนอยู่แล้วนะครับผมวิธีการกดมันไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะ อ่ะมาเข้าสู่บทเรียนนะครับผม ก็สมมติว่าผมจะโยกไปทางซ้ายแล้วกันผมจะ ต้องกดปุ่มเล่นท่าค้างไว้นะวิธีการกด ปุ่มเล่นท่าค้างไว้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยอนาล็อกขวาไปทางขวานะครับผมครึ่งอย่างนี้นะฮะ ลักษณะครึ่งอย่างนี้นะครับผมครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ตาม step แรกนะ ปุ่มเล่นท่าอนาล็อกขวาครึ่งอย่างนี้นะครับผมไปทางขวา ดูตามมือเลยนะครับผม อย่างนี้นะฮะอย่างนี้ไปทางขวาอันนี้สมมุติว่าเรายกไปทางซ้ายนะ แล้วก็ step ที่2คืออนาล็อกซ้ายไปทิศทางตรงกันข้ามกับอนาล็อกขวาที่คลึงครับผม อย่างนี้ step แรกปุ๊บแล้วก็ตามด้วย อย่างนี้ครับผม นะไม่น่าจะยากนะแล้วก็ไม่น่าจะเข้าใจยากนะครับผม อย่างนี้ครับผม อนาล็อกขวาคลึงไปทางขวาปุ๊บ อย่างเงี้ย step แรก step 2ก็ตามด้วยอนาล็อกซ้ายไปทางซ้ายแค่นั้นเอง แล้วก็จะปล่อยปุ่มเล่นท่าหรือไม่ปล่อยก็ได้นะจังหวะที่กดอนาล็อกซ้ายไปทิศทางที่เราจะไปอ่ะ หลักการง่ายๆนะครับผมจำไว้นะฮะหลักการง่ายๆเลยคือ กดทิศทางที่เราจะไปตรงกันข้ามกับทิศทางที่เราโยก อันนี้คือทิศทางโยกโยกไปทางขวา ทิศทางที่จะไปคือทางซ้าย อย่างนี้ฮะมันจะโยกไวแต่ถ้าเรากดทิศทางเดียวกันล่ะ อ่ะโยกขวา โยกขวาแล้วกดทิศทางขวาอย่างนี้ครับผม มันจะช้าฮะ มันจะช้าเห็นปะ ถ้าจะเป็นโยกไวต้องกดทิศทางอนาล็อกซ้ายตรงกันข้ามกับทิศทางอนาล็อกขวานะครับผมจำง่ายๆเลยแค่นี้เอง อย่างนี้ฮะโยกไวแล้วเห็นปะ จะไปทางขวาก็อย่างนี้ครับผม ผมอาจจะกดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้กล้องมันอยู่ตรงหน้าผม <laughs> แล้วก็มีกล่องเพื่อวางกล้องอีกทีนึงให้สูงให้เห็นมือผมนะอาจจะลำบากนิดนึงยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค เนี่ยแค่นี้เองจบแล้วจบแล้วบทเรียนนี้ ทำไมง่ายจังทำไมจบเร็วจัง อย่างนี้นะครับผม กดทิศทางขวาไปทางกดอนาล็อกขวาไปทางขวา อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยอนาล็อกซ้ายไปทางซ้ายแค่นี้เองจริงๆไม่ต้องฟังเสียงผมแค่ดูมือก็น่าจะได้นะ ปุ่มเล่นท่า step แรกปุ่มเล่นท่าอนาล็อกขวาไปทางขวาครึ่งนิดนึงแล้วก็ตามด้วยอนาล็อกซ้ายไปทางซ้าย แค่นี้เองครับผม สมมติจะโยกไปทางขวาใช่ป่ะก็ต้องคลึงอนาล็อกขวาไปทางซ้ายฮะอย่างนี้แล้วก็ตามด้วยอนาล็อกซ้ายไปทางขวาแค่นี้เองครับผมทิศทางตรงกันข้ามนะ โอเคมันถึงจะเป็นโยกไวนะครับผมทีนี้เอ้ยพี่มีแบบอื่นบ้างผมคลึงไม่ค่อยเก่งอ่ะผมไม่ถนัดคลึงอ่ะ ผมไม่ถนัดคลึงเท่าไหร่คลึง ทุย ก็มันมีอีกวิธีหนึ่ง นะครับผมแต่สำหรับผมผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์บางทีมันก็หน่วงบ้างไม่หน่วงบ้างวิธีนี้เวลากดบางทีมันต้องจังหวะดีๆหน่อย มันถึงจะติดมันบางทีเซิร์ฟมันหน่วงมันก็จะหลุดบ่อยผมเลยไม่ค่อยกดเพราะว่าเวลาผมกดอันเนี้ย อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลาเซิร์ฟหน่วงอะไรพวกนี้มันก็จะดูได้ง่ายกว่าแต่สำหรับใครที่เอ้ยพี่ผมเล่นเซิร์ฟไม่เคยหน่วงเลยว่ะลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับผม ผมอยากได้วิธีนี้ป่ะจัดไปฮะอนาล็อกขวาผมไม่ต้องคลึงเลยตบแค่นี้พอ ตบแค่นี้พอ ตบแค่นี้เราโยกฮะง่ายป่ะโอ้โหนี่ มันแบบทางลัดดีๆนี่เองตบแค่นี้เราโยก ตบแค่นี้เราโยกแต่บางทีผมไม่ชอบไงบางทีผมชอบสวยงามชอบแบบ แล้วก็อย่างเงี้ยแบบครึ่งครึ่งครึ่งแล้วก็ค่อยโยก แต่ถ้าตบอย่างเดียวมันจะเป็นแบบแค่แบบมันจะทำท่าโยกอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะทำแค่นี้พอแล้วก็ไปเลยเห็นปะง่ายไหมแล้วก็จะไปทางขวาใช่ป่ะก็กดอนาล็อกขวาไปทางซ้ายครับผมแล้วก็ตามด้วยอนาล็อกซ้ายไปทางขวาทิศทางตรงกันข้ามเหมือนเดิมเลย หลักการเดียวกันแค่กดต่างกันนิดหน่อยในอนาล็อกขวานะผมสำหรับใครที่ เฮ้ยพี่ผม อยากได้อีกนิดนึงอ่ะมี trick แบบที่ทำให้แบบเอ้ยมันหลุดบ่อยอ่ะพี่มันบางทีมันไม่ค่อยติดอ่ะผมแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่มือใหม่ยังกดไม่ค่อยคล่องผมให้แนะนำให้เคาะ2ทีเรียกว่าเคาะแล้วกันเคาะอนาล็อกขวาไปทางขวา2ทีปึ๊บปึ๊บอย่างนี้2ทีครับผมแล้วค่อยไป กันพลาดหรือว่ากันเขินเนี่ย <laughs> กดพลาดแล้วเดี๋ยวเขิน <laughs> กันเขิน นะครับผม2ทีแล้วก็ไป2ทีแล้วก็ไปนะครับผม มันเป็นผมว่ามันเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้สำหรับมือใหม่ที่ยังกดแล้วกะจังหวะยังไม่ค่อยคล่องนะ2ทีแล้วไปติดแน่นอน 2 ทีติดแน่นอนนะผมอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะ ใครที่ชำนาญแล้วเอ้ยพี่ผมทีเดียวพอปุ๊บจังหวะได้โอเคเห็น step ว่ามันโยกแล้วปุ๊บอ่ะเห็นว่าติดแล้วก็ยกไปเลยครับผมง่ายไหมโอเคมีแค่นี้เองสำหรับพี่เอ้ยพี่ผมอยากโยกเฉียงว่ะเห็นพี่โยกเฉียงบ่อยมันก็หลักการเดียวกันเลยครับผมแค่หันทิศทางเห็นปะหันเฉียงแล้วก็โยก อ้าวไม่ติดอ้าวไม่ติดอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าไม่ถนัดไม่ใช่ เล่นท่าไม่ถนัดนะแต่พอตอนนี้ การจัดอุปกรณ์ของผมในการถ่ายทำ <laughs> ที่การถ่ายทำถ่ายหนังหรือไงมันลำบากนิดนึงมันมองไม่เห็นจอยมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ไอเนี่ยมันมีกล่องอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ บางทีก็อ้างไปเนี่ยครับผม หรือใครอยากเห็นผมโยกเยอะๆนะลองดู stream ผมได้นะครับผม อย่างนี้ครับผมก็ได้โยกไวแบบเฉียงแค่นั้นเองโยกเฉียงไม่มีอะไรแค่หันตัวเฉียงแล้วก็กดทิศทางเฉียงให้มัน มันไม่ยากอะลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม เนี่ยสอนเข้าใจง่ายไหมแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสอนโยกนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งแล้วกันเอาแบบหมดเปลือกเลยแหละว่าจะแบบทำคลิปออกมาสั้นๆบ้างแล้วนะมันก็ยังจะยาวอยู่ดี อ่ะมีอีกนิดนึงสำหรับใครที่พี่ผมอยากได้แบบ advance กว่านี้แบบอยากเชิงหนากว่านี้ จังหวะที่บอลไหลครับผมเราก็สามารถกดโยกได้นะฮะอันนี้มันทำได้หรือเปล่าลองดูนะ อย่างเงี้ยบอลไหลใช่ป่ะเห็นนะ one touch เขาเรียกว่า one touch skill อ่ะผมเรียก one touch skill แล้วคนอื่นอาจจะไม่เรียกอย่างนี้นะ อ่ะลูกบอลไปผมวิ่งไล่ตามวิ่งไล่อ่ะมองไม่เห็นบอลว่ะวิ่งไล่วิ่งไล่แล้วกด โยกอ่ะไม่ติดแต่มันได้นะปกติแต่มันกะจังหวะยากอย่างนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะได้เห็นป่ะ นี่แหละ one touch นะครับผม one touch skill ไปแล้วกัน one touch โยกไวก็คือสมมุติว่าบอลไหลอยู่อ่ะบอลไหลอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถโยกได้เหมือนกัน กะจังหวะแต่มันกะจังหวะยากนิดนึงอาจจะ advance หน่อย เนี่ยเห็นไหมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปสอนโยกไวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ภายในเกมกันเลยครับผมไปเลยฮะ เอาละฮะนี่ก็เป็นไฮไลท์ทั้งหมดภายในเกมนะครับผมสำหรับ skill โยกไวนะฮะ skill โยกไวนี้ก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับใครที่กดได้ชำนาญนะไม่ว่าจะเป็นการแบบหาช่อง ใช้ skill เพื่อหาช่องในการเล่นต่อหาพื้นที่ว่างอย่างเงี้ยในการเล่นต่อหรือว่าใช้ skill เพื่อหลบเข้าไป ในพื้นที่ที่สามารถทำประตูได้นะครับผม ใช้งานได้ดีมากๆฮะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะผมสำหรับไฮไลท์ดูกันไปเพลินๆนะครับผมแล้วก็ใครชื่นชอบกันก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย
I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fear for the selfish pain, it was worth it every time. Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends. A clock ticks till it breaks your glass, and I drown in you again. 'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity? You my clarity. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity? Walk on through a red parade and refuse to make amends. It cuts deep through our ground and makes us forget all common sense. Don't speak as I try to leave, 'cause we both know what we'll choose. If you pull, then I push too deep and I'll fall right back to you. 'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity? Why are you my clarity? Why are you my remedy? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our Insanity, why are you my remedy? In all of this tragedy, why are you my remedy? In all of insanity, why are you my remedy? Why are you my remedy? Why are you my remedy?